ชื่อเพลง เชียงใหม่ไข่ธง มีข่าวดีมาบอกอีกครั้ง เชิญรวมพลังประมูลป้ายเร็วไว ขนเงินขนทองเต็มที่ธุรกิจที่มีรุ่งเรืองก้าวไกล ขอไข่ทอธงสุดดีส่งเสริมราศีมงคลมีมากมาย สุขใจได้ป้ายประมูลได้ร่วมสร้างบุญลดอุบัติภัย ป้ายประมูลเพิ่มพูนราศีสร้างเสริมบารมี301เลขหมาย ไม่มีมากไปกว่านี้ช้าอดนะคนดี เร็วเร็วสิรีบไป เชียงใหม่เป็นสีสง่า พระธาตุงามตาประเพณีงามหลาย เลขสวยอุดมมงคลเอกลักษณ์ตัวตนที่ทุกคนภูมิใจ ขอไข่ทอธงป้ายสวยถูกโฉลกร่ำรวยอุดมความหมาย ขนเงินขนทองเต็มที่ธุรกิจที่มีรุ่งเรืองก้าวไกล ขอเชิญร่วมไปประมูล สร้างบุญต่อทุนเอาไว้ ภาษีจากรถทุกบาทร่วมกันสร้างชาติพัฒนาเชียงใหม่